แต่งหน้าไม่ติดผิวเพราะว่าหน้าแห้งลอกจะแก้ยังไงไปดูในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ เรามาดู 5 วิธีที่จะช่วยแก้ปัญหาแต่งหน้าไม่ติดผิวกันค่ะ คนที่แต่งหน้าไม่ติดผิวทุนเดิมเนี่ยต้องเป็นคนที่ผิวแห้งลอกอยู่แล้ว แล้วพอไปแต่งหน้ารองพื้นเนี่ยมันไม่เกาะลงที่ผิว พอผ่านไปสัก 1-2 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีรองพื้นเนี่ยมันลอยขึ้นมาผิวมีความหยาบๆกร้านๆคือสวยได้อยู่แค่แป๊บเดียวอะแล้วพอเวลาผ่านไปผิวไม่สวยแล้ว แล้วพอจะลงแป้งใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นคราบ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่คนผิวแห้งอะเจอเยอะเลยนะคะ วิธีการแก้ปัญหาข้อแรกเลยเนี่ยก็คือเราต้องบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นก่อน บางคนนะคะจะมาบำรุงตอนแต่งหน้าเลย ก็คือลงพวกมอยเจอร์หรือเซรั่มอะก่อนที่จะลงรองพื้นแป๊บเดียว มันไม่ได้ช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นได้ไวขนาดนั้น เราต้องบำรุงมาตั้งแต่ตอนกลางคืนเลย ก่อนนอนอะทามอยเจอร์ข้นๆโปะทิ้งไว้เลยทุกคน พอตื่นมาเนี่ยผิวเราก็จะนุ่มๆชุ่มชื้นขึ้นละ ถ้าเราลงเนื้อที่มันหนักหรือว่ามันข้นเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้รองพื้นไม่ติดผิวไปยิ่งกว่าเดิม แล้วก็อาจจะทำให้หน้าเราเนี่ยเป็นขุยขึ้นมาได้ ข้อ 2 นะคะก็คือต้องสครับผิวหน้าบ้าง การที่เราแต่งหน้าไม่ติดเนี่ยแสดงว่ามันมีเซลล์ผิวเก่าเราค้างอยู่ที่ผิวอะเยอะผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆก็ได้นะ อาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง มันจะทำให้เซลล์เก่าๆเนี่ยมันหลุดลอกออกไป แล้วผิวเนี่ยมันก็จะพร้อมเกาะรองพื้นได้ดีขึ้น เอาจริงๆอะแค่ 2 ข้อนี้นะคะก็จะช่วยให้รองพื้นเนี่ยมันติดผิวดีขึ้นมากอยู่แล้ว แต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยากให้ผิวเราเนี่ยสวยยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แพรแนะนำข้อ 3 คือการลง primer นะคะเขาแบบเหมือนถูกออกแบบมา เพื่อทำให้การแต่งหน้าเราอ่ะมันสวยขึ้นอยู่แล้ว โดยเฉพาะคนที่ผิวแห้งแบบแพรนะคะ แพรจะชอบใช้เป็นตัวนี้ทุกคนอบวางอยู่พอดี เป็น primer เติมน้ำให้ผิวที่ดีมากๆ แล้วก็มีความแบบ glow glow ฉ่ำๆด้วย ข้อต่อมานะคะ ก็คือการเลือกรองพื้นให้เหมาะกับผิวของเรา บางทีเราเลือกรองพื้นผิดไง มันเลยแต่งออกมาแล้วมันเป็นคราบ ดูแห้ง ดูลอก จริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ผิวของเรามาก แต่อาจจะอยู่ที่รองพื้นเป็นหลักเลยนะ อย่างแพรนะคะ เป็นคนที่ผิวแห้งมากใช่ปะแพรจะไม่เลือกรองพื้นที่มันคุมมันเลยนะ เน้นเลือกรองพื้นผิว glow ผิวฉ่ำสำหรับผิวแห้งโดยเฉพาะอ่ะ แล้วตรงไหนที่เราต้องการเซตให้มันอยู่ตลอดทั้งวันนะเพื่อคุมมันอย่างเช่น T-zone นะแพรก็จะใช้เป็นแป้งปัดเอา คือเมื่อก่อนนะไม่ใช้แป้งเลยด้วย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใช้เพราะว่ามันต้องใส่แมสไง ก็เลยต้องเลือกแป้งที่แบบเบาๆเบามากๆเลยนะคะ อย่างช่วงนี้ก็ชอบเป็นตัว NARS มันไม่มีสีแล้วมันเป็นแบบโปร่งแสงแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าผิวแห้งเราไปเลือกรองพื้นที่มันคุมมันนะคะ ก็คือแห้งแตกตั้งแต่ขั้นที่ลงรองพื้นเลยค่ะ หรือถ้ามันไม่แห้งมากเนี่ย มันจะไปแห้งหลังจากที่เราลงรองพื้นประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมง ผิวเราก็จะเริ่มดูไม่สวยละ เพราะว่ามันคุมมันไง มันก็จะแบบดูดความมันดูดน้ำในผิวเราอึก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 จนแบบหน้าเรามันแห้งเกินไปอ่ะ มันก็ไม่สวยตลอดทั้งวันนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะที่ทำให้ผิวเราเนี่ยดูไม่เป็นคราบ ดูไม่หลุดระหว่างวันก็คือการเซตแป้งอย่างที่แพรบอกไป แพรเนี่ยเจอปัญหานี้จริงๆ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ชอบทาแป้ง แล้วพอออกไปข้างนอกอะด้วยสภาพอากาศประเทศไทยอะมันก็ร้อนเนาะพอเหงื่อเราออกอะขนาดแห้งอะยังมันเลยอะมันก็ทำให้รองพื้นอะมันหลุดมันลอยแล้วมันก็เป็นคราบ มันไม่ยึดเกาะกับผิว วิธีก็คือเราอะต้องเซตแป้งนะคะ ลงที่ผิวของเราอย่างเช่นเนี่ย แพรก็จะ tap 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 แป้งลงไป แบบนี้เพื่อล็อกให้มันอยู่กับผิวเราให้นานที่สุดนะคะอะถ้าสมมติว่าเราเลือกแป้งที่มันถูกตัวนะ ถึงเราอะลงแป้งไปอะอย่างเงี้ย มันก็ยังมีความเงา glow อยู่เห็นไหมมันไม่ได้เปลี่ยนให้ผิวเราอะแห้งมากเลยนะ คนที่ลงแป้งปุ๊บแล้วหน้าคือแบบว่า matte เลยอะแสดงว่าเลือกแป้งผิดนะคะ เนี่ยมันคือการเซตรองพื้นเซตการแต่งหน้าเราเนี่ยให้อยู่ มันก็จะยังดูสวยฝั่งเนี้ยไม่ได้ทาแป้งแต่ฝั่งเนี้ยคือทาแป้งแล้ว มันก็ยัง glow เงาเหมือนเดิม นี่ก็เป็น 5 ข้อนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยยึดเกาะรองพื้น แล้วก็แต่งหน้าได้สวยขึ้นแบบยาวตลอดทั้งวันเลย ใครที่แต่งหน้าไม่ติดมีปัญหาแบบรองพื้นหลุดลอกเป็นคราบระหว่างวันนะคะ ก็ลองทำตาม 5 ข้อนี้ดู รับรองว่าผิวเนี่ยสวยขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แพรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ